สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ อุ้มมีบัตรเดบิตอีกหนึ่งบัตรนะคะ จะเป็นบัตรอะไรมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาแนะนำบัตรเดบิตอีกหนึ่งบัตรนะคะ ที่มีความน่าสนใจมากๆเลย คือบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจนะคะ จุดเด่นของบัตรนี้ก็คือ คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง หกแสน บาท คุ้มครองการเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุ ค่ารักษาพยาบาลครั้งละ สามหมื่น บาทต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง ถ้าใครมีบัตรเดบิตนี้อยู่ในมือแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาบอกว่าบัตรนี้มีประโยชน์และใช้อะไรได้บ้างนะคะ สำหรับคนที่มีบัตรนี้นะคะ สามารถใช้รับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองจากการเสียชีวิตทุกกรณี และความคุ้มครองอุบัติเหตุ และค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุ สามารถใช้ถอนเงินสดผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ในประเทศและต่างประเทศได้ ใช้ฝากเงินสดที่เครื่องฝากเงินของธนาคารออมสินได้ ใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการได้ทุกร้านค้า หรือร้านค้าออนไลน์ที่มีเครื่องหมายพร้อมการ์ดและมาสเตอร์การ์ด ใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการได้ที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน ใช้โอนเงินรายย่อยระหว่างธนาคาร ใช้โอนเงินภายในธนาคารที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน ใช้โอนเงินภายในบัตร หรือใช้ทำธุรกรรมอื่นๆได้ตามที่ธนาคารกำหนด เดี๋ยวเรามาดูผลประโยชน์ในความคุ้มครองสำหรับผู้ที่ถือบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจกันดีกว่านะคะ หนึ่งนะคะ ประกันชีวิตคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกสถานที่ทั่วโลก ยกเว้นการฆ่าตัวตายในปีแรกของการทำประกัน หรือถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตาย เขาจะจ่ายเงินประกันอยู่ที่ สี่แสน บาท สอง ประกันอุบัติเหตุ คุ้มครองการเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ สายตาหรือทุพพลภาพเชิงถาวร เขาจะคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สาม ประกันทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ เขาจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สี่ ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ หรือการรักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง เขาจะจ่ายที่ สามหมื่น บาท ในส่วนของอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ที่ถือบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจนะคะ เขาจะคิดค่าธรรมเนียมแรกเข้า หนึ่งร้อย บาท ค่าบริการที่เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ด้านความคุ้มครอง เราจะต้องจ่ายที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าธรรมเนียมรายปี สองร้อย บาท รวมที่เราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมทั้งหมดคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่สมัครบัตรนะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นบุคคลธรรมดา อายุไม่ต่ำกว่า สิบสอง ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ขอใช้บริการบัตร และเขาก็จะคุ้มครองต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบ ปี สอง ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต หรือบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนเหมือนไร้ความสามารถ และต้องไม่เป็นคนพิการ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงณวันที่ขอใช้บริการบัตร สาม หนึ่งท่านสามารถสมัครบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจได้เพียงหนึ่งบัตรเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเอกสารในการสมัครบัตรนะคะ เขาจะใช้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง สมุดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ สา- สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยค่ะ สำหรับคนไหนนะคะที่มีบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจอยู่ในมือแล้วนะคะ สามารถแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้อุ้มด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ